มาเลยครับสมาชิกใครตามหารถ Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ SLX ตัว สี่ ประตูครับ เกียร์แมนนวลปี สองพันสาม วันนี้เฮียเขาตัดใจขายครับเพื่อนๆ เพราะราคาปลายปีลดราคาลงกันมากครับ เอาไปเลยครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สี่ ประตู D-Max ครับ ในตลาดขายกันอยู่แสนเก้าเก้าถึงสองต้นๆครับ เอาไปเลยครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ไม่มีแล้วครับผม รถจอดอยู่บางบัวทองครับเพื่อนๆ มาดูได้มาทดสอบได้ครับ หรือถ้าอยู่ไกลนะครับ ชื่นชอบรถคันนี้วิดีโอคอลได้เลยครับ ดูคลิปกันเต็มๆได้เลยนะฮะรถมันสวยครับ ราคาเหมือนที่บอกครับมันร่วงเยอะครับ ดังนั้นเป็นประโยชน์กับทุกท่านสมาชิกแล้วล่ะนะได้รถดีๆไปใช้ เอาไปขับขี่ นั่งเป็นครอบครัว เกียร์แมนนวลขับง่ายๆ ลุยๆ สบายๆบรรทุกของได้เต็มที่ครับ เครื่อง Isuzu D-Max เนี่ยมั่นใจในคุณภาพ คันนี้พร้อมใช้ครับ ยางเต็มๆ แม็กใหม่ๆเลยนะครับเพื่อนๆ ห้องเครื่องใสๆครับ เครื่องเดิมครับเพื่อนๆ เบาะผ้าสวยๆ ลงตัวทุกมิติ ใครชอบคันนี้จองพันเดียวครับ จอง หนึ่งพัน บาทครับ จอง หนึ่งพัน บาทครับ ตัดสด หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง จากราคาเดิม หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลดกันไปเลยครับ ใครชอบคันนี้ด่วนครับ ต่างจังหวัดวิดีโอคอลเท่านั้น มาเลยครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ